สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบัดนี้เอากสิมา recap เออพระเอกหมอลำอีกคนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะที่ น่าจับตามองจ้า แม่ผู้ใหญ่ก็ได้เอารูปภาพมา recap รีวิวพี่น้องเมืองก็เป็นการแสดงที่ ไอสาวิถีพี่น้องลานมูลมังวันที่หนึ่งนี่เมืองพวงมาลัยจากบ้านฮักเพื่อนแต่ละหม่องกับพี่น้องขาเออ อลังการจัดเต็มมาเต็มพี่น้องเอ้ยบ่นาคอบ่นา พระเอกอัพเอ้ยเออให้พี่น้องเมืองถึงความน่ารักก็อีกหนึ่งคนนะคะที่น่าจับตามองผลงานคือดีมาเรื่อยๆและกระแสก็คือ เพิ่มขึ้นเป็นกราฟค่อยๆพุ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนขาเออบัดนี้ไปเมืองอันเพิ่นว่าเขาไปตาเอ็นดูเอ็นดูอธิบายกับเจ้าอันประกาศเพิ่นว่าอัน อัน หมอลำดาราน่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปจ้างอันพิธีกรประกาศเพิ่นว่าเออโอ้ยแม่พ่อใหญ่ก็เออเป็นตาฮักเนาะเพิ่นว่าเออก็จะเป็นดาราคือข่าวเพิ่นว่าเออก็เลยจ้างเพิ่นว่าเออ ก็จะก็ว่าเล่นว่าหัวกันละพี่น้องเอ้ยยังว่าเออ ก็เป็นตาฮักอีกหนึ่งคนนะคะก็เลยมาเรียนวิว recap ให้พี่ให้น้องฟังเออนี่อีกหนึ่งคนที่แม่ผู้ใหญ่ปูนาจับตาจ้องมองและกราฟกำลังพุ่งขึ้นความ แม่แม่แต่ละคนกำลังหันคิมทิศไปจับตาจ้องมองหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะถึงความน่ารักถึงความสามารถและผลงผลงานของเพิ่นจับตามองกันดีๆค่ะทุกคนค่ะอนาคตอีกไกลนะคะพระเอกอัฟธนากรจ้ะน้องน่ารักน้องนิสัยดีเด้อแม่ผู้ใหญ่การันตีได้ค่ะเข้าไปสัมผัสลึกๆและเป็นคนที่น่ารักอีกหนึ่งคนแล้วก็ สัมพันธ์มิตรภาพดีเออ นิสัยดีเออตาฮักเอา เพราะว่าเป็นอย่างก็จะเอา สับปะรดหนึ่งลูกหันซื้อใจแม่ผู้ใหญ่แล้ว <laughs> มือส่งกลับภาคอีสานเออแม่บ้านแม่แม่เพื่อนเอาสับปะรดแม่เพื่อนปุ๊บเพื่อนก็มาแจกแม่แม่ต่อเออขอกันเป็นหนึ่งในหันที่ได้สับปะรดหนึ่งลูกค่ะคนขาเออจนเต้ายองถามว่าอ้าวได้มาจากไหนเขาว่าถือสับปะรดไปถ่ายรูปเต้ายองสันแม่เออก็มา recap สู่พี่สู่น้องฟังบ่ได้ไปค่ะแต่เอารูปมารีวิว recap ไปมึงถึงความน่ารักความ เป็นตาแพงของเพื่อนมึงแต่พวงมาลัยน้ำใจแม่แม่บ้านฮักเพื่อนพี่น้องค่ะเออบริเวณหน่อยนะคะอืมกระแสดีไม่มีตกค่ะอีกหนึ่งคนที่น่าจับตาจ้องมองนะคะ เอาฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ปูนาได้ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้อัฟธนากรด้วยพี่น้องจ๋าเออลูกชายอีกคนหนึ่งของแม่ผู้ใหญ่นี่ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านี่ละเออจะไปคลิปคลิปนำเลิศๆเลยถ่ายคลิปนำเลิศๆเลยค่ะเออคอสเอิญพระเอกอัฟธนากรค่ะพระเอิญเดกยาค่ะพระเอกหนึ่งคนในดวงใจแม่ผู้ใหญ่ปูนานะคะ เออรับเป็นเดียวเดียวไปเจอสิรับเป็นลูกชายอย่างเป็นทางการ ฝากพี่ฝากน้องมานำด้วยค่ะแบบนี้ฮะเอา เออกดหัวใจรัวๆใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์ไปเลยจ้าจะได้มารีวิวฟังดูๆจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ